สะพานข้ามอ่าวซึงกวานโอหรือเจียนจุนอ้าวของฮ่องกงเปิดใช้แล้ว สะพานนี้เป็นสะพานหลักแห่งแรกที่สร้างขึ้นโดยบริษัทจีนแผ่นดินใหญ่ เป็นเส้นทางข้ามทะเลที่สำคัญของย่านซึงกวานโอทางตะวันออกเฉียงใต้ของฮ่องกง ก่อสร้างโดยบริษัท China Road and Bridge Corp ใช้เวลาก่อสร้าง สี่ ปี โครงการสะพาน Cross Bay Link ที่ซึงกวานโอ มีความยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตร แปดร้อย เมตร โดย หนึ่ง กิโลเมตร เป็นสะพานลอยในทะเลทำจากเหล็กถือเป็นสะพานโค้งเหล็กที่ยาวที่สุดและหนักที่สุดในฮ่องกง โครงสร้างของสะพานเหล็กถูกประกอบสำเร็จรูปที่จีนแผ่นดินใหญ่ และสะพานที่ยาวประมาณ สองร้อย เมตร ถูกส่งมาจากหนานทง มณฑลเจียงซูไปยังฮ่องกง ถือเป็นครั้งแรกที่มีการสร้างสะพานแบบลอยตัวในประเทศจีน สะพานนี้เป็นสะพานในทะเลแห่งแรกของฮ่องกง ที่ออกแบบให้มีทั้งทางเดินรถ ทางเท้า เส้นทางจักรยานและจุดชมวิว